งบทดลองสำคัญยังไง ทำไม audit team ถึงเจ็บปวดที่ได้มันมาช้า สวัสดีครับ ผมเป้ ไอ ที So Easy เรื่อง ไอ ที ง่ายนิดเดียว แต่ยากเยอะ ช่วงนี้เป็นช่วง Year End สำหรับ Audit แล้วนะครับ ซึ่ง Audit เนี่ยกำลังง่วนอยู่กับการตรวจสอบงบการเงินใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเวลา Financial Audit ตอนไปออก job อะครับ บางคนเนี่ยของบทดลองจากลูกค้าไปล่วงหน้าไปเป็นเดือนนะครับ หรือว่า สอง อาทิตย์ก่อนที่จะเข้าไป field work นะครับ พอเข้าไป field work บางคนในอาทิตย์แรกอะครับ เวลาผ่านไป สาม วัน สี่ วันแล้วยังไม่ได้งบทดลองเลย การไม่ได้งบทดลองตรงเนี้ยอย่างทันท่วงทีเนี่ย ทำให้ audit ไม่สามารถปิดงบได้ครับ เนื่องจาก audit เนี่ยต้องใช้ข้อมูลจากงบทดลองเนี่ยเป็นการตั้งต้นใช่ไหมครับ ในการตรวจสอบงบการเงิน จะให้ audit ไปตรวจสอบเอกสารย่อยๆก่อนเนี่ย ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าคำถามสำคัญคือเราจะทำยังไงครับให้ ลูกค้า commit หรือว่าส่งงบทดลองให้เราทันเวลานะครับ ตั้งแต่วันแรกๆของการออก job นะครับ ตรงนี้อยู่ที่กึ๋นของ Audit Manager แล้วก็ Audit Partner ครับ ตั้งแต่เข้าไปดีลกันตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตั้งแต่คุยกับลูกค้าในช่วงของการวางแผนการตรวจสอบนะครับ Audit Team เนี่ยจะ suffer มาก ถ้า Audit เนี่ยได้ trial balance หรืองบทดลองเนี่ยช้าใช่ไหมครับ อย่างเช่นได้วันพฤหัสหรือวันศุกร์ของอาทิตย์แรกเนี่ย อาทิตย์นั้นอาจจะไม่ต้องนอนนะครับ ถ้าทำให้เสร็จตามกำหนดนะครับ ซึ่งลูกค้าบางคนนะครับ ส่งงบทดลองให้ audit ในวันพฤหัสหรือวันศุกร์ศุกร์ของอาทิตย์แรกครับ แล้วก็ดันไป request audit อีกว่าพี่ขอดู draft งบในวันถัดไปเลย
พี่ขอดู draft งบในวันถัดไปเลย
คำถามคือมันจะเป็นไปได้ไหมครับ เราต้องมองถึงใจเขาใจเราด้วยนะครับ ว่า audit ก็ต้องการเวลาที่เหมาะสมในการทำงานเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าให้เวลา audit ทำงานแค่วันเดียวนะครับ การที่ audit ได้งบทดลองทันเวลาเนี่ยครับจะช่วยลดปัญหา ของการ audit job นั้นลงไป ผมคิดว่าเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เพราะการ suffer เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการที่ได้งบทดลองช้าครับ และนี่คือทั้งหมดของตอนนี้ครับ ถ้าใครชอบตอนนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ